ตกปลามันก็ต้องใจเย็นหน่อย
เฮ้
ฮาวิโชโชโช
ฮาวีฮาวีสวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ
ฮาวินี่ครับ สวัสดีครับ
เราจะพาไปตกปลากับพี่ป๋อและเพื่อนเรานะครับ
ครับผม มาลาโก้ครับมิสเตอร์มาลาโก้
มา ราโก้เอ้
เ
นี่ครับวันนี้เรา
อันนี้ลองดูครับจะได้
ปลา
ปลากลับไปกินหรือเปล่าหรือจะแห้วเราก็ลองดู
ดูอุปกรณ์เรานะครับมีเบ็ด 2อันมีเบ็ดด้วยอันเล็กหนึ่ง
นะครับ เบ็ดสองอันเบ็ดเล็กอีกอันหนึ่งครับผม นี่
นี่แหละครับเดี๋ยวจะไปตกทะเลสาบ
ที่ช้อนครับนี่มีพี่หมีพี่หมี โอเคไปมาก็
โอเค ยูล็อกค่ะ
อยู่ ล็อกอยู่ค่ะ โอเค
โอเคไป
โอเค everything โอเค
ไป
โอเค
ไปไปเลย
ไปครับ
ตามมาครับตามมานี่ครับวันนี้อากาศดีมาก ไม่มีแดดไม่มีฝน
ครับ
มาเอาก็ไอ้ถือนี่ก็ได้อ่ะอยู่จะได้ไม่เกะกะโอเค
โมันก็ได้
ไป โอเคเอาตามมาครับตามมาครับไปแล้วไปแล้วไปเลย โอ้โหนี่ครับ บากลำบนหน่อย นี่ครับ ผจญภัยของจริงวันนี้ นี่ จะถึงแล้ว ทะเลสาบมีเรือด้วยเห็นไหม
น้ำเข้าน้ำเข้า
อ้าววิทน้ำก่อนวิทน้ำก่อน นี่ครับเรือโอ้โห ระวังระวัง นี่เรือครับเรือที่เราจะไป
เดี๋ยวอุ๊ยเหี้ยเดี๋ยวต้องเอานี้ออกก่อน
อะไรต่อเข้าไปอีกไหม
นั่นแหละจมก็จมด้วยกันไป โอเคฮึ่ะ
โอ้ยโอ้ย เอาเข็น เอา
เดี๋ยว
ปอขึ้นก่อน
มาโก้
ลองดูดิว่ามันรั่วไหม
โอเคไอ้หนึ่งไอ้อยู่หน้า แก้วอยู่กลางมาโก้อยู่หลังพาย
ฮะ คนพายอยู่หลังอ่ะอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวโอ้ย
ข้างหลังเด้อ
เอาปอไว้นั่งเลย อ่ะโอเค โอ้
นั่งระวังหน่อยนะพี่เดี๋ยวให้มันโต
อะไรเนี่ย อ๋อเขาจะนั่งเลยนะ โอ้ ดูครับดูบรรยากาศดูบรรยากาศดูไหมครับ โอ้พี่ป๋อไปครับพี่ป๋อ
ครับผม
ไปครับ
ยอดครับสุดยอดไปครับ
เอาครับเอานี่ครับ
โอเค
ดูบรรยากาศไปครับ
มันจะช่วย
นี่ พายเรือละ
พายช่วยพาย นี่
ว้าช่วยกันพายช่วยกันพาย โอ้นี่ ดูมาโก้ครับ แม่ ว้า อ๋อเขาพาย
บังคับทางเสือ
มันไม่มีไม้ถอบ้านเรา
ไม่เหมือน
เออ
เป็นสองไฟ
เออ
อันนี้มันเป็นเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ต่อไปมันจะเป็นค่อยๆเป็นทางออกเข้าไปสู่
ครับ นี่ครับเราจะออกไป
ทะเลสาบ
ตรงปากอ่าวดูนะครับทาง
ครับ สวยงามครับบรรยากาศดีมาก
นี่ครับวันนี้เราได้รับ เกียรติจากแขกรับเชิญแล้วนะครับมาราโก
มาระโกมิสเตอร์มาระโก
นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ ปกติเขามาคนเดียวเขาหรือเปล่าเวลามาตก
มาคนเดียวบางทีเขาก็มาตกคนเดียว
มากับเพื่อน
มีปีที่แล้วเขามาตกคนเดียวเขาเอาปลาหอกไปให้ตัวเกือบเท่าขานะ
ปลาหอก
ปลาหอกก็คือปลาจระเข้บ้านเราเรียกปลาแค่ปลาแค่เหรอ
ไอ้ที่นี่ finland เขาเรียกปลาอะไรชื่อมันอะ
ปลาหอกครับแต่ชื่อ finland ผมลืม
ถามดิ Fish name fish name
Name of fish Name of fish ไอ in Finnish name of fish
ฮาวีอ๋อ
Hawi yeah
ปลาที่เราจะตกวันนี้นะครับปลาฮาวี
Hawi
เหมือนปลาจระเข้ครับเดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวตกได้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับโอ้ดู
มีตึงๆมั้งไหม ตึงๆมือมั้งไหม
โอ้นี่ครับได้ตัวนึงแล้วนี่ นี่โอ้นี่ตัวเล็กหน่อยครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาไว้เป็นเหยื่อล่อ เอาไปอย่างดี นี่
เดี๋ยวต้องกินอร่อยนะปลา ทอดอร่อยมาก
นี่ครับตัวเล็กๆ
โอ้ตัวใหญ่
โอ้โห
โอ้
ใจเย็นดึงโอ
อุ้ยหลุด้ โอ้
เลยดึงเลย
ขาดเลยอ่ะ คุยถ่ายทันไหม
ไม่ทันเขาจะไม่ช่วยดึง
ฮะ โอ้เสียดายเชี่ยวฮาวี่เนี่ย
เดี๋ยวอะไร ฮาวีเดี๋ยวจะใส่อย่างนี้แล้วล่ออย่างเงี้ย
โอ้ขาดเลย
เดี๋ยวมันก็มากิน
โอ้พี่แก้วน่าถ่ายทันว่ะ
ไม่ทันเลย โอ้จะขึ้นแล้วนะ
จะขึ้นแล้ว มันขาดไงเนี่ยมันขาดไปทั้งอันเลยอะ
ไป นี่ครับลากอยู่นานแล้วมันไม่กินเหยื่อเลย นี่เห็นไหมครับปลาตัวเล็กๆได้อยู่ ไปทอด
ได้อยู่สองสามตัว เดี๋ยวหมุนก่อน
ก็
เนี่ยอย่าโอ้ โอเคโอเค I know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  เออ แล้วก็เกี่ยวนี้ใช่ไหมเราปล่อยนี้
เวียงดีๆเลย
Yeah.
เออให้เขาเวียง
Yeah.
ปลดตัวคนเออ
Yeah.
I say laske
อือฮึ
niin täällä.
อือฮึ อืม เออปล่อยมันแค่เบาๆก็ได้เออไม่ต้องขว้างโอเคโอเค
เออก็นั่นเดี๋ยวเขาลากของเขาเองไม่ต้องไปคว้าง
โอเค
Ei, ei vie.
อืม Just a moment. เออ
เออ
เดี๋ยวค่อยปล่อย โอเค ออกไปออกไป นั่นแหละต้องอย่างนั้น
โอ้ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
Stop. โอเค Stop. โอเค อีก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 
เออปล่อยไปเรื่อยๆ
โอเค โอเค Stop. อืม
หยุดโอเค
เอ โอเค
นี่ครับได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วครับ
โอ้โหดูครับดู
ฮาวีคืออะไร
เอา เอานั่นไง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นน่ะสวิง สวิง
just a moment เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
เฮ้ย
อ่ะฮะโอ้โอ้โอ้นี่ครับโอ้โหเอาสวิงมาเตรียม
นี่
จอดเรือก่อนไม่ต้อง มาแล้วครับมาแล้วนี่
เฮ้ย
เอาสวิงให้เขาสวิงให้เขาใจเย็น อ๋อนั่งเฉยๆแล้วสวิงให้เขา โอ้นี่ครับตัวเบ้อเร่อเลย
ครับเบลเลอร์เลยครับ
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆช้อน
ไปทำไงทำไงมาโก้
เอาช้อนข้างล่างดิ เออยกขึ้นมาเอ้
เย้ฮาวีโช
ฮาวีฮาวี
ฮาวี
นี่ครับ
Just a moment.
นี่ โอ้ How many kilo
มาโก้ เฮ้ยระวังหลุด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 
โอ้โอ้
no no no
โอ้โห
โอ้
good
good good good.
นี่ I see I see I look look
เย้
โอ้โห โอ้
moment.
นี่ได้แล้วประสบความสำเร็จแล้วครับ
เย้ครับโอ้
good
good good
โอ้โห นี่ครับ
ได้จุดได้เลย
ฮะอย่าเพิ่งเอาออกสิ
ใจเย็นๆระวังมันหลุด ระวังมันหลุดมาโก้
เดี๋ยวเขาจะเอาอีกตัวนึงครับ นี่โอ้
โอเควางไว้วางไว้
ฮะเอาไว้นี่โอเคโอ้โหนี่ครับ นี่
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเอาเทคเทคเทคตีมือตีมือตีมือ เออไฟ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  เอ
เย้เอาตีมือตีมือมาโก้
้
เย
เอ้ good good ประสบความสำเร็จแล้วครับ
้ ถึงปุ๊บไป นั่นเนี่ย
เอาติดใจจะเอาอีกตัวละกูว่าเลยนะ
เฮ้ยที่พอมีกำลังใจหน่อย หิวแค่ไหนก็
นี่ครับ ปลาฮาวี่นี่ครับลักษณะโอ้
โอเค ต่อนะพายต่อนะ ไปเตรียมตัวเดี๋ยวออกจากฝั่งก่อน
นี่กินง่ายหน่อย โอเค
โอ้ you can
นี่ครับปลาฮาวี่ที่เรามาจับวันนี้นะครับเห็นไหมครับลักษณะเหมือนจระเข้ไหมครับเขาเรียกปลาจระเข้นะครับ
ครับ บ้านเราเรียกปลาหอก
นี่ดู ฟันดูฟันครับ
ปลาหอกปลาหอก
นี่ครับนี่ครับ นี่ตัวเล็กนะครับ ถ้าตัวใหญ่มากเดี๋ยวโหหลายสิบโลก็มีนะครับนี่ปลาฮาวี่ ของ finland ครับเนื้ออร่อยมากเดี๋ยวเราจะไปแกงที่ พักเรานะครับ
ครับโอเคครับ
นี่นะครับ
สุดยอดครับวันนี้
ครับวันนี้ก็สำหรับคลิปจับปลาฮาวี่ที่ finland นะครับ ทุกคนก็คงเห็นแล้วเนาะ โอ้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ครับ ฝากขอบคุณมิสเตอร์มาโก้ด้วยนะครับผมเพื่อนของเรา
อ้าว
my friend
มาโก้ครับมาโก้
มาโก้ครับมิสเตอร์มาโก้
มาโก้ thank you
Thank you for you for everything.
อ้าว
It's a good day for me.
โอเค
Yeah, hua hua.
นี่ครับล้างมือตรงนี้เลย
สวัสดีครับผม
เย็นมากครับน้ำเย็นมาก
เย็นน้ำเย็นครับ อยู่ในนี้คู่อยู่ในนี้อุ้ย